ค่ะ สวัสดีท่านสมาชิกปุ๋ยตาดอกพุทธชาติทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อย่างน้อยก็เป็นแปลงที่ทุกคนจะได้เรียนรู้นะคะ วิธีการใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยง่ายๆ ก็คือใช้โรยเลยค่ะนะคะ ถ้าไม่ใช่เป็นเขาเป็นควนก็คือโรยเลย มีหญ้าอย่างนี้ก็ถือว่าดีเลยนะคะ หญ้าจะเป็นตัวอุ้มน้ำให้ความชุ่มชื้นอย่างดีค่ะ อย่างนี้ถือว่าโอเคมากเลย ไม่ไม่รกด้วยนะคะ ไม่ต้องฉีดยาฆ่าหญ้าค่ะ นี่คือวิธีที่ถูกต้องเลยค่ะ ถ้าฉีดยาฆ่าหญ้านะคะ จุลินทรีย์มันจะน็อก มันจะตายได้ค่ะนะคะ เมื่อเจอยาฆ่าหญ้ามันจะเป็นสารเคมีที่รุนแรงมาก คือเราใส่ปุ๋ยอินทรีย์ หมายความว่ามันมีสิ่งมีชีวิตอยู่ในนี้ค่ะ มันอยู่ในรูปของสปอร์นะจ๊ะ ค่ะ มันทนความร้อนได้ระดับหนึ่ง แล้วก็แต่ถ้าถ้าสารเคมีมันก็ไม่สามารถทนได้เหมือนกัน บางทีมันน็อกไปเลยนะคะ คุณภาพปุ๋ยมันจะเปลี่ยนไปนะจ๊ะ เรานี่นี่นุ้ยเจ้าของบริษัทเทพประทานวันนี้ก็มาในสวนเลยนะคะ แล้ววางปุ๋ยให้แบบบริการแบบประทับใจว่าเถอะ ส่งให้ตามตามร่องยางเท่าที่ทำได้นะคะ ตามที่รถเข้าถึงได้ค่ะ ก็ช่วยเต็มที่ค่ะ ให้เขาได้ใช้ปุ๋ยของเรานะคะ เราก็ยินดีทุกเรื่องทำความดีนะคะ ไม่เสียหายทำอะไรก็ได้ทำด้วยใจ รักต้นไม้ รักแผ่นดินนี้ รักโลกใบนี้ รักทุกคนค่ะทำแล้วทุกคนเป็นสุข ตัวเราก็เป็นสุขอยู่แล้วนะคะ เป็นผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่จ้ะน้องติ๊กเดี๋ยวน้องติ๊กโรยแล้วพี่นุ้ยขอถ่ายนะนุ้ยขอถ่ายวิดีโอ ตอนโรยหน่อยนะคะ นี่น้องติ๊กทีมแบบมาช่วยเลยค่ะ มาส่งปุ๋ยแล้วก็ทำใจไม่ได้นะคะ <laughs> ต้องช่วยด้วย คนใส่ปุ๋ยน้อยเกินไปค่ะ ไม่ไม่มันไม่ทันนะคะร้อยเจ็ดสิบกระสอบนี่ต้องใช้คนใส่อย่างน้อยสี่คนห้าคนค่ะ แต่นี่มีแค่สองคนนะคะ เลยต้องหาคนมาช่วยเลย เนี่ยค่ะโรยไปเลยนะคะ เดินโรยเลยต้นละประมาณหนึ่งกิโลหมายความเดินไปยี่สิบห้าต้นค่ะ แต่ถ้าให้เจ๋งนะคะ ต้องโรยซ้ายขวาค่ะนะคะ แบกโรยเลยง่ายๆค่ะ ฝนมาเมื่อไหร่ก็ใช้งานทันที แต่ถ้าดินมีความชุ่มชื้นอยู่มันก็ได้เลยค่ะ มันจะดูดซับได้เลย ตัวสารนาโนนี่มันจะไปรวดเร็วมากค่ะนะคะทำอย่างรวดเร็วทุกอย่างรวดเร็ว จะชัดเจน ใส่แล้วเห็นผลรวดเร็วเลยค่ะ สำหรับยางหน้าตายนึ่งวิธีการใส่นี่เราโรยรอบต้นค่ะ ต้นละสามกิโลถ้ายางยางหน้าตายนึ่งนะคะยางหน้าตายนึ่งก็คือยางที่กรีดไม่ได้แล้ว น้ำยางไม่ไหล ก็ปุ๋ยของเรามันสามารถไปขยายท่อน้ำยาง ค่ะนะคะ มันไปบำรุงมันไปปรับดินอย่างดีเลย ดินที่เป็นกรดเป็นด่างเป็นอะไรอย่างนี้มันจะไปปรับเลยค่ะ วิธีแบบสมมติว่าถ้าจะใส่ยางหน้าตายนึ่งนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำแปลงทดลองให้ดูหน่อย ค่ะ โอเคนะจ๊ะ ขอให้ทุกท่านสบายใจ สวัสดีค่ะ